อ่ะประมาณนี้ครับติดละดูครับตัวผมไม่ได้โผล่ออกมาเลยนะเห็นไหมผมยืนหลังกาแพงนะแต่ผมยิงออกมาดูสิสวัสดีครับผมวันนี้ก็จะมาแจกพาแเนลนะครับตัวอัปเดตล่าสุดนะครับวันนี้ก็จะเป็นวันที่ห้านะครับเดือนหกนะครับผมก็จะมาแจกพานลนะครับตามสัญญานะครับครบสิบอีโมจิตอนนี้สิบเจ็ดแล้วนะครับโอเคอ่า เราก็โหลดลิงก์ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็กดแตกไฟล์อะไรเสร็จให้เรียบร้อยนะครับจากนั้นนะครับให้เรากดคลิกขวาที่นอรวิทพาแนลนะครับให้เลือกเป็นรันแอดมินนะครับตรงนี้เลยอ่ากดไปเลยจากนั้นนะครับให้เราใส่คีย์ของเรานะครับแล้วกด enter เปิดติดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวพาแนลนะครับโอเค สำหรับใครที่อยากใช้มอง ESP นะครับก็ให้เลือกมาที่ช่องที่3ครับเป็นรูป Location Visual นะครับผมก็กด ESP เมนูไปเลยครับแล้วก็รอตรงนี้อ่าพอมีเสียงนี้แล้วแปลว่ามันติดแล้วนะครับเห็นไหมมาแล้วจากนั้นก็ให้เรากดเข้าโซนครับ อ่ารอแป๊บหนึ่งครับโอเคพอมาเข้าโซนแล้วนะครับก็ให้เราเปิดมองได้เลยครับก็จะติดแล้วนะครับสำหรับมองโอเคประมาณนี้ครับอสำหรับใครแบบไม่ชอบมองเส้นนะครับก็สามารถที่จะใช้เป็นมองตัวนี้ก็ได้นะครับชามเมนูครับ อ่ะมาแล้วนะครับอยู่ตรงบูนะครับเห็นไหมกดวอลเล็ก็ได้ครับจะเป็นมองหลุแบบนี้เลยเห็นไหมเป็นมองหลุครับตัวนี้ก็ดีหน่อยมองอันนี้ส่วนใหญ่คนใช้กันนะมันไม่โดนแบนตัวนี้มองอพวกนี้มันไม่ค่อยโดนแบนมันดีนะโอเคหรือใครจะใช้มองกด f 9เพื่อซ่อนมองได้นะครับเห็นไหมก็แล้วแต่ความสะดวกเลยครับใครอยากมองเส้นแบบเห็นเลือดอะไรพวกนี้ก็ได้หมดเลยครับอยู่ที่ ว่าอยากเล่นนันไหนนะครับผมอ่าต่อไปก็จะเป็นการรีวิวฟังชันนะครับก็จะเป็นอ่าล็อกหัวนะครับตรงนี้ล็อกคอล็อกหัวแล้วก็เป็นสไนล็อกนะฝั่งนี้เป็นฟังก์ชันสไน์แล้วก็ฟังก์ชันที่เสี่ยงแบนนิดนึงนครับต่างๆนะครับแต่แต่คาไม่เล็บนี่เล่นได้นะไม่แบนนะครับคาไม่ล này, เล็บเนี่ยเปลียนโอเคอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าแอนตี้รีพอร์ตนะครับแล้วก็สตรีมโหมดนะ ก็จะมองไม่เห็นแล้วใช่ป่ะครับพอปิดก็จะมองเห็นแล้วอันนี้ก็เลือกได้ว่าจะให้ปุ่มไหนเป็นปุ่มตอนแผงเช่น F6 นะครับอ่าประมาณนี้ครับอ่าแล้วก็จะเป็นอ่าฟังก์ชันล็อกหัวก็ใช้เหมือนรอบที่แล้วเลยครับสมมติผมตั้ง F4 อ่าแล้วก็กดเปิด F4 อีกรอบนึงเพื่อยืนยัน อ่าอินบอร์ดแอคทีฟแล้วนะครับโอเคจากนั้นให้เราลองไปยิงดูล็กหัวแล้วนะครับอ่าแล้วก็อันนี้มันเหมือนเดิมเลยครับส่วนตรงนี้ก็เพิ่มมาก็จะมีสไนเปอร์ดีเลย์ฟิกนะครับแก้ปัญหาสไนแบบสับแล้วมันแบบขัดอะ่ะเขาจะปะมันมันแบบก็ค,คือมันเป็นแก้สไนดีเลย,เลย์อะไรพวกเนี้ยโอเคลองไปเล่นดูนะครับแล้วก็สไนมีเป้านะครับอันนี้สไนล็อกสไนทับไปนะครับอ่าเดี๋ยวจะลองเปิดสไนมีเป้านะ เปิดเสร็จแล้วไวจัดอะสไนมีป้าก็จะประมาณนี้เลยครับนึกว่าสายไฮไลท์อ่ะดูดิแล้วอันนี้ไม่โดนแบนด้วยนะสไนมีป้าอันเนี้ยเกียนจัดอะก็ลองไปเล่นดูนีกเกียนอีไม่โดนแบนแต่สไนนี้ไม่แนะนำให้เปิดนะสไนไอสโคปอะมันเป็นสไนลล็อกตอนนี้มันโดนแบนไม่ไม่แนะนำให้เปิดคนระับโอเค าต่อไปก็เป็นฟังก์ชันโซนนี้บ้างครับอ่าอันนี้เป็นมุมข้างนะเหมือนเดิมเลยอ่าเดี๋ยวเปิดให้ดู f3 แล้วกันอ่าประมาณนี้ครับติดละดูครับตัวผมไม่ได้โผลออกมาเลยนะเห็นไหมผมยืนหลังกำแพงนะแต่ผมยิงออกมาดูดิดูเอาดิว่ามันเกียนแค่ไหนอะ่ะเออก็ประมาณนี้เลยสำหรับฟังก์ชัน ต่อไปก็เร๋ยอรีวิวสักสองฟังก์ชันแล้วกันนะครับว่ามันเยอะไงโอเคต่อไปจะเป็นฟังก์ชัน no recoil ครับอ่าเดี๋ยวผมจะยิงให้ดูก่อนนะว่าปืนปกติเวลายิงมันจะนจะสาเป้ามันจะแบบเป้ามันจะบาเนี่ยเห็นไหมต่อไปเราจะเปิด no recoil นะครับอ่าเปิดเสร็จแล้ว no recoil คือกระสุนตรงนะครับแต่เป้ามันจะไม่บาน กระสุนตรงแล้วถ้าสังเกตเป้าตรงเนี้ยมันจะไม่มานนะอืมประมาณนี้แหละคือก,ก็เกียนเลยอ่ะพูดตรงๆเลยคือมันเกียนจริงนะไอฟังก์ชันเนี่ยมันแบบกระสุนตรงเลยอ่ะครับต่อไปก็จะเป็นฟังก์ชันจิดไฟโอเค อ่ะเดี๋ยวยิงให้ดูก่อนว่าปกติมันยิงไม่ได้นะคือเรายิงมุมหนึ่งไม่ได้นะครับมันเป็นมุมบล็อกนะให้เรากดกริดไฟเลยอ่ะเปิดเสร็จแล้วนะครับดูดูดูเ่ยิงได้นะคือโคตรเพียนอ่ะเราชิดดูดิเอาไปเล่นกับไอ้ฟังก์ชันมุมข้างอ่ะคดูดิคือยิงอย่างนี้ได้เลยนะโอ้แล้วใครไหวอ่ะประมาณนี้ครับ ก็มีประมาณนี้เลยสำหรับใครที่อยากให้แจกอีกนะครับก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมจะมาแจกอะไรอีกรอดูเลยสำหรับวันนี้ก็เท่าน,นี้แหละครับของครับอย่าลืมคด,ดดิสแวะใต้ใต้ล่างใต้ล่างลิงก์อยู่ใต้ล่าง